เปิดป้ายบริษัทภูผา999ไทโรเจติกจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายดินภูเขาไฟบริษัทภูผา999ไทโรเจติกจำกัดได้ทำพิธีเปิดสำนักงานที่จังหวัดลบบุรีซึ่งทางบริษัทเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายดินภูเขาไฟดินแร่ธาตุปรับสภาพดินเมื่อเวลา9นาฬิกา ของวันเสาร์ที่8มกราคม2565ทางบริษัทภูผา999ไทโรเจติกจำกัดได้จัดทำบุญสำนักงานและเปิดอาคารสำนักงานดินภูเขาไฟภูผา999โดยบริษัทภูผา999ไทโรเจติกจำกัดณนะอาคารเลขที่104ตำบลดีลังอำเภอพัฒนานิคมจังหวัด ลบบุรีด้านนางกิษนาเพียราตศิษย์กรรมการผู้จัดการบริษัทภูผา999ไทยโรเจติกจำกัดเปิดเผยว่าทางบริษัทภูผา999ไทยโรเจติกจำกัดนั้นซึ่งเป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายดินภูเขาไฟเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยนางกิษนาเพียรา,าทศิษย์ เปิดเผยเพิ่มเติมว่าเหมืองดินภูเขาไฟภูผา9้าไทโรเจติกจำกัดผู้ผลิตจำหน่ายดินภูเขาไฟดินแร่ธาตุปรับสภาพดินให้พืชผ,ผักผลไม้ไม้ดอกไม้ประดับนาข้าวพืชสวนได้รับธาตุอาหารอุดมสมบูรณ์ของดินภูเขาไฟและภายในงาน เปิดอาคารสำนักงานดินภูเขาไฟ999ไทโรเจติจำกัดนี้ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่8มกราคม2565ซึ่งเป็นวันเด็กแห่งชาติดังนั้นจึงได้ถือโอกาสมอบทุนการศึกษาเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี2565ให้กับเด็กนักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจนโรงเรียนพัฒนานิคมจำนวน10ทุน ทุนละ500บาทรวมเป็นจำนวนเงิน5,000บาทและพร้อมกันนี้ทางบริษัทได้มีมาตรการด้านความปลอดภัยจากโรคโควิด -19 โดยจัดให้มีเจลแลอลกอฮอลและเครื่องตรวจว,วัดคัดกรองอุณหภูมิรวมถึงการจัดอาหารสำหรับผู้มาร่วมงานเป็นแบบอาหารเซ็ตบ็อกเพื่อความปลอดภัย ของผู้มาร่วมงานดังนั้นทุกคนทุกท่านต้องสวมหน้ากากอานามัยและปฏิบัติตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุขโดยเคร่งครัดและได้กล่าวขอบคุณที่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับฝ่ายการตลาดและประชาสัมพันธ์มิสเตอร์ ทนี Tony, ่ทีเนมมาร์เก็ตติ้งสนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่มิสเตอร์โทนี่082510 2501 082510 2501ในพื้นที่ภาคกลางและจังหวัดใกล้เคียงในจังหวัดลบบรุรีบริการส่งถึงบ้านคุณทั่วไทยสำหรับบริษัทผูผา999ไทยโรเจติกจำกัด สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่เลขที่111มู่ที่11ตำบลโคกสรุงอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดรบบรีหมายเลขโทรศัพท์089 632 5775 0818836604และ065 6174343ตัวแทนจำนายนะครับนํำสเสนอข่าวโดยสถานีข่าว รบบริโพส์ทีวีนพรัตน์ทองแก้วผู้สื่อข่าวพิเศษรบบริโพส์ทีวีลํำดับภาพตัดต่อภัยรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงานผู้ใหญ่ทุกท่านคุณโชติเดินทางมาจากเชียงรายที่มาโลกเป็นเกียรติที่แปว้วครับแล้วก็อาจารย์เล็กรู้ผู้ใหญ่ทุกท่านให้คำปรึกษาแนะนำออดินภูเขาไฟ ว่าไปทิ่ทางไหนจากที่เดิมจุดถึงที่เราไม่มีไม่มีข้อมูลจนเรามีข้อมูลข้อมูลที่ทัดเจีข้อมูลที่ไปทางตลาดที่ว่าเราจะดําเนินการไปทางที่ทางที่สู่ความเจริญรุ่งเรืองสู่ในด้านตลาดที่มั่นคงแล้วต้องขอบคุณครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครั้งนี้อีกครั้งครับผมดีใจมากครับที่ว่า จากที่เราไม่ไม่ไม่เคยคิดว่าจุดเรามายืนจุดนี้ได้แต่สิ่งหนึ่งที่ผมยังนึกถึงเสมอคือท่านรุ่งรับไปแล้วคือคุณพ่อผมท่านเป็นคนจุดประกายตรงนี้ว่าให้ผมทำสานปกักสภาพดินและสิ่งที่ท่านฝานฝากฝากผมเานฝานตรงนี้มันเป็นจริงขึ้นมาต้องขอบคุณท่านอย่างมากครับแม้ว่าท่านจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่ก็เป็นสิ่งกระตุ้นที่ทําให้ผมมีดินภูเขาไปภูหาเก้าว่าเก้าได้จนถึงพวกวันนี้ขอบคุณมากครับ